สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตา ความกรุณาปราณีใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชม และรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจ สามารถที่จะประกอบคุณงามความดี สามารถที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงทำให้เรามาพบกัน ในช่วงของการเรียนรู้ ในช่วงของการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องราวของการอิสลาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้อง นึกถึง และก็ระลึกถึงว่า สิ่งนี้นั้นเป็นโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้มอบให้กับบุคคลที่ พระองค์ต้องการให้เขานั้นพบกับสิ่งดีงาม แต่เช่นในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกไว้ว่า บุคคลใดที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องการให้เขาพบกับสิ่งดีงาม อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้เขานั้นเข้าใจเรื่องราวของศาสนา วันนี้ดังนั้นในวันนี้เรา มาเรียนนะครับมาศึกษา ทำความเข้าใจเรื่องราวของศาสนานั้นเนี่ย เรากำลังเดินทางสู่ความดีงามนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงเตรียมเอาไว้สำหรับพวกเรา ซึ่งสิ่งที่เราจะมาทบทวนและก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้นั้นเป็นในส่วนของ ดุอา นะครับบทรำลึก บทวิงวอน ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ สิ่งที่เรียกว่าดุอานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญใน ชีวิตของผู้ศรัทธาอย่างพวกเราทุกคน นะครับการขอดุอาเป็นการขอสิ่งสิ่งดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอดุอานะครับเป็นการขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นทรงคุ้มครองเราปกป้องเราให้รอดพ้นจาก สิ่งอันตรายต่างๆด้วยกับการขอดุอานี่แหละครับ ดังนั้นในวันนี้ ชีวิตของเรานะครับในตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการ ขอดุอานะครับซึ่งเราได้ เรียนนะครับไปบ้างบางส่วนนะครับในส่วนของดุอาในแต่ละช่วงเวลา ในขณะที่ทำสิ่งนี้ในขณะที่ รับประทานอาหาร หลังรับประทานอาหาร นะครับเข้ามัสยิดออกจากมัสยิดดุอาต่างๆนะครับมีบทรำลึกที่ ให้เรานั้นได้กล่าว นะครับระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งในวันนี้นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวบทดุอานะครับที่ มีความสำคัญก็คือในส่วนของดุอายามเช้า ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเราได้ เรียนนะครับได้รับฟังกันไป ในส่วนของดุอายามเช้าและก็ยามเย็น ไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ส่วนที่เหลือนะครับในช่วงท้ายๆนะครับที่เราสามารถ นำมาท่องจำนะครับและกล่าวในยามเช้าและใน ยามเย็นนะครับ ได้ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งขอเริ่มด้วยกับดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ ทรงอ่านนะครับและก็ได้ถูกรายงานไว้ในหะดีษของ ท่านหญิงอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะอิซาอัศบะฮะกอล ท่านหญิงอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับท่านเธอได้เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อ ถึงตอนเช้า ท่านนั้นจะ อ่านดุอาบทนี้ นะครับ เป็นสุนนะห์ของท่านนบีนะครับอย่าลืมครับพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นแบบอย่างให้เรานั้นได้ปฏิบัติตาม เพียงแค่เรานั้นได้ทำตามแบบอย่างของท่านนบี นะครับทำตามแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำเอาไว้เนี่ยนะครับด้วยกับความตั้งใจว่านี่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีเป็นแบบอย่างของท่านนบีแล้วเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงประทานภาคผลผลและบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับเรา นะครับ ซึ่งวันนี้มาดูว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างไรในตอนเช้านะครับอีกหนึ่งตัวบทดุอา นะครับ ดุอาบทนั้นก็คืออัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอะ วะริซกอนฏอยยิบะ วะอามัลันมุตะกับบะละ ดุอาบทนี้ครับ สามอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรง ขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านดุอาบทนี้ นะครับในยามเช้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่าน อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลูกะอิลมันนาฟิอะ ความหมายภาษาไทยก็คือโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันฉันนั้นขอต่อพระองค์ นะครับให้ได้รับ ความรู้ที่ ยังประโยชน์ ความรู้ที่ ก่อประโยชน์ให้กับคนอื่นๆวะริซกอนฏอยยิบะ นะครับ และปัจจัยยังชีพริสกีต่างๆริสกีที่ดี นะครับปัจจัยยังชีพ นะครับที่ดี วะอามัลัมมุตะกับบะละ และสุดท้ายเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การกระทำอามัน อิบาดะห์ต่างๆมุตะกับบะละ ที่จะถูกตอบรับ นะครับสามอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ทั้งสามอย่างเลย ความรู้ที่ ก่อประโยชน์ นะครับความรู้ต่างๆถ้าเราได้มาแล้วถ้าไม่ได้ มีประโยชน์หรือสร้างประโยชน์อย่างไรแล้วเนี่ยความรู้นั้นก็ สูญเปล่า นะครับ วะริซกอนฏอยยิบะ ปัจจัยยังชีพ นะครับสิ่งต่างๆอาหารการกินหรือทรัพย์สินหรืออย่างไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัยยังชีพทั้งหมดนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราลูกหลาน ทุกอย่างนะครับที่เป็นริสกี ขอให้มันเป็นริสกีที่ ดี นะครับในชีวิตของเรา วะอามัลัมมุตะกับบะละ สิ่งต่างๆที่เราได้ทำอามันอิบาดะห์การละหมาดการจ่ายซะกาตนะครับละหมาดซุนนะห์ต่างๆการทำซอดาเกาะห์การพูดจาดี นะครับการทำความดีต่างๆ ที่เป็นอามันอิบาดะห์เนี่ย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันเป็นอามันที่ถูกตอบรับ เพราะหากว่าเราทำสิ่งต่างๆไปแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับการงานของเรา สิ่งนั้นจะ ไร้ประโยชน์ นะครับไร้ประโยชน์ดังนั้นเนี่ยขอดุอาในยามเช้านะครับพี่น้องในยามเช้าสั้นๆว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอะ วะริซกันฏอยยิบะ วะอามัลัมมุตะกับบะละ นะครับ วะอามัลัมมุตะกับบะละนี่เป็นดุอาบทแรกนะครับสำหรับดุอายามเช้า ดุอาบทที่สองนะครับเป็นดุอาที่เราสามารถอ่านได้ทั้งในยามเช้าและยามเย็น นะครับมีรายงานหะดีษจากท่านอบูดดารดะนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุศอฮาบะห์อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวไว้ว่า มันกอละฟีกุลลิเยามินฮีนยุสบิฮุวะฮีนยุมซี บุคคลใดที่ ในทุกๆวันในตอนเช้าและตอนเย็น เขาได้อ่าน สิ่งต่อไปนี้ หมายความว่า มี ภาคผล มีฟาฎีละห์ความประเสริฐเกิดขึ้นสำหรับบุคคลที่อ่านดุอาบทต่อไปนี้ นะครับ แต่เราจะมาดูกันว่า หนึ่งคือดุอาบทใด สองคือ ฟาฎีละห์ ความประเสริฐอ่านแล้วได้อย่างไร อ่านแล้วจะเกิดผลอย่างไรสำหรับคนที่อ่าน นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่าบุคในทุกๆวัน ทุกๆวันตอนเช้าและตอนเย็น บุคคลใดที่ได้อ่านดุอาบทนี้ นะครับ ฮัสบีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮู อะลัยฮิตะวักกัลตุ วะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีม ซะบะอะมัรรอติน เจ็ดครั้งด้วยกัน ดุอาบทข้างต้นนะครับฮัสบียัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮู อะลัยฮิตะวักกัลตุ วะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีม ใครก็ตามอ่านดุอาบทนี้เจ็ดครั้งนะครับในยามเช้าเจ็ดครั้งในยามเย็นเจ็ดครั้งด้วยกัน กะฟาฮุลลอฮุตะอาลามาอะฮัมมะฮูมินอัมริดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงทำให้เขานั้น รู้สึกเพียงพอ นะครับพอเพียงสำหรับเขาแล้วทั้งในเรื่องของดุนยา และ อาคิเราะห์ มาอะฮัมมะฮูมินอัมริดดุนยาวัลอาคิเราะห์ นะครับสิ่งใดที่เป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับโลกดุนยา อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงทำให้เขานั้นรู้สึกเพียงพอ นะครับและเช่นเดียวกันในเรื่องของอาคิเราะห์ นะครับอามานการงานต่างๆ เขานั้นจะพบกับว่า สิ่งดีงามความพอ นะครับในสิ่งต่างๆนะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้เกิดความง่ายดายสำหรับเขา นะเพียงอ่านดุอาบทนี้ฮัสบียัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮู อัลลอฮฺตะอาลานั้นฮัสบียัลลอฮ์ อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรง พอเพียงสำหรับฉันแล้ว ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ อะลัยฮิตะวักกัลตุฉันขอมอบหมายตะวักกัล ต่ออัลลอฮฺตะอาลา วะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีม พระองค์นั้นคือผู้ทรง เป็นพระเจ้านะครับของ บัลลังก์อันยิ่งใหญ่อารัชนะครับอันยิ่งใหญ่ อ่านดุอาบทนี้สามครั้งอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงทำให้ชีวิตของเขานะครับเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เป็นการงานต่างๆทั้งในโลกดุนยา นะครับและในเรื่องของอาคิเราะห์นะที่เกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์เนี่ย เกิดความ เพียงพอสำหรับเขา โดยอ่านดุอาบทนี้ฮัสบียัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูอะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีมเจ็ดครั้งในยามเช้าและเจ็ดครั้งในยามเย็น นะครับนี่ก็เป็นนะครับในส่วนของดุอายามเช้าและยามเย็นนะครับบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ได้มีโอกาสนำเสนอได้ทบทวนร่ำเรียนนะครับศึกษาไปพร้อมๆกันทั้งในตัวบทภาษาอาหรับและก็ความหมายภาษาไทย นะครับซึ่งในดุอาถัดไปนะครับต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของดุอาที่เกี่ยวข้องกับในช่วงของวันศุกร์ นะครับยามุลจุมอะห์ นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านะครับว่าในวันศุกร์เนี่ยเป็นวัน ซัยยิดุลอัยยามเป็นนายนะครับของ วันต่างๆหมายถึงเป็นวันที่พิเศษนะครับในรอบสัปดาห์ นะซึ่งมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกเอาไว้นะครับบอกถึงฟะดีละห์ ความประเสริฐนะครับของบุคคลที่ได้ทำสิ่งต่อไปนี้ นะครับสิ่งใดครับ รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละมันกอละศอบีฮะตะยอมิลจุมอะติกับละศอลาติลฆอดา บุคคลใดที่เขานั้นในเช้าวันศุกร์ก่อนที่จะ ละหมาด ศอลาติลฆอดาละหมาดซุบฮี นะครับเขาได้อ่านดุอาต่อไปนี้ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮูอัลฮัยอัลกอยยูมวะอะตูบุอิลัยฮิ ซะลาซะมัรรอต ดุอา ข้างต้นที่ได้อ่านไปนะครับบุคคลใดที่อ่านสามครั้ง ฆอฟะรัลลอฮุซุนูบะฮูวะลากานัตมิสละซะบะดิลบะฮริ อัลลอฮฺตะอาลาจะทรง อภัยโทษความผิดต่างๆของเขาซุนูบความผิดเล็กๆของเขา อภัยโทษยกโทษให้หมด ถึงแม้ว่า ความผิดต่างๆเหล่านั้น จะมีปริมาณนะครับเท่ากับมีจำนวน เท่ากับฟองน้ำในทะเลก็ตาม ในตอนเช้านะครับในตอนเช้าก่อนที่จะละหมาดซุบฮีนะครับให้เรานั้นได้อ่านนะครับดุอาก็คืออัสตัฆฟิรุลลอฮุอัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮูอัลฮัยอัลกอยยูมวะอะตูบุอิลัยฮิ สามครั้งด้วยกันนะครับ สามครั้งด้วยกันถ้าเรา สามารถทำได้ นะครับความดีความประเสริฐฟาดีละห์ที่จะได้รับจากการอ่านดุอาบทนี้นั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลายกโทษอภัยโทษในความผิดต่างๆของเรา ความผิดเล็กๆของเราเนี่ยที่เราได้ทำนะครับทำบางครั้งนะครับตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะครับรู้ตัวไม่ไม่ไม่ได้รู้ตัวนะครับได้ทำไป ต่างๆเหล่านั้นที่เป็นที่เกิดจากทั้งดวงตามือของเราเท้าของเรา ทุกอย่าง นะครับที่เป็นความผิด เล็กๆของเราเนี่ย ที่เกิดขึ้นในตลอดที่ผ่านชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อเราได้อ่าน ดุอาบทนี้แล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันว่า อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงอภัยโทษ ให้กับเรา ความหมายภาษาไทยนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ฉันขออภัยโทษ อิสติฆฟาร์ขออภัยโทษขอการยกโทษ จากอัลลอฮฺตะอาลาอัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮู ไม่มี พระผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้า อื่นใดนะครับนอกจากพระองค์อัลฮัยอัลกอยยูมผู้ทรงมีชีวิตผู้ทรง ควบคุมสิ่งต่างๆนะครับวะอาตูบุอิลัยฉันขอกลับเนื้อกลับตัวนะครับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถ้าเราสังเกตในความหมาย นะครับดุอาบทนี้เนี่ย นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงในตอนเช้าของวันศุกร์นะครับเป็นการเจาะจงเลยก่อนที่จะละหมาด ฟัรดูซุบฮี นะครับ เราจะเห็นว่าในความหมายของมันนั้นเนี่ย นั่นก็คือหนึ่งคืออิสติกฟาร์ ขออภัยโทษ ขอการยกโทษจากอัลลอฮฺตะอาลา นะครับในความผิดต่างๆสองคือการกลับเนื้อกลับตัวเตาบะห์วะอาตูบุอิลัย นะครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนเลยครับเมื่อเราอ่านแล้วด้วยกับความมั่นใจ ด้วยกับความมั่นใจ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาอภัยโทษบาปต่างๆให้กับเรา นะครับถึงแม้ว่าในหะดีษบอกนะครับว่าวะลากานัตมิสลาซาบดิลบะฮรี ดังนั้นในวันนี้นะครับดุอาสั้นๆอัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮูอัลฮัยอัลกอยยูม วะอะตูบุอิลัย อัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮูอัลฮัยอัลกอยยูมวะอะตูบุอิลัย อัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮู อัลฮัยอัลกอยยูมวะอะตูบุอิลัย ถ้าเรามีความสามารถอ่านสามครั้ง นะครับสามครั้งเนี่ย นะ อินชาอัลลอฮ์ ความผิดต่างๆของเรานะครับก็จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ตะอาลา ซึ่งในวันนี้นะครับ มีสามตัวบทดุอาด้วยกันที่เรานั้นได้ เรียนได้รับฟังกันไปนะครับและได้ทราบถึงความหมายได้ทราบถึงฟาดีละห์ความประเสริฐนะครับเป็นดุอาสั้นๆนะครับหนึ่งบรรทัดไม่ยาวนะครับดังนั้นเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เรานั้นจะพยายามนะครับหลังจากที่เราได้รับฟังหลังจากที่เราได้เรียนนะครับได้ศึกษาทั้งความหมายความประเสริฐแล้วเนี่ย เมื่อทราบแล้วเนี่ยต้องพยายามที่จะทำ พยายามที่จะนำมาอ่านนะครับให้ได้ตามช่วงเวลาที่เรานั้นได้ ร่ำเรียนไปที่เรานั้นได้รู้นะครับดังนั้นเนี่ยหวังนะครับว่าการเรียนของเรานั้นจะเกิดประโยชน์การเรียนของเรานั้นจะได้เป็นการเรียนการศึกษาที่ สู่การปฏิบัติได้นะครับดังนั้นเนี่ยฝากพี่น้องนะครับได้ติดตามในตอนต่อไปว่าจะเป็นดุอาบทใดนะครับและมีความประเสริฐอย่างไรมีความหมายอย่างไรนะครับฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์